คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เชื่อมั่นว่าความสำเร็จของการเป็นแพทย์ไม่ได้เริ่มที่นับหนึ่ง แต่ทุกอย่างต้องเริ่มจากศูนย์ ศูนย์ที่พร้อมเพิ่มทักษะและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ ศูนย์ที่มีบุคลากรและทีมงานคุณภาพ ศูนย์ที่ฝึกทักษะคลินิกและผ่าตัด เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย ศูนย์ที่พร้อมประยุกต์กับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ ศูนย์ที่ห้องปฏิบัติการกายวิภาคศาสตร์ที่ทันสมัยและได้มาตรฐาน ศูนย์ที่ใช้สอบทักษะทางการแพทย์มาตรฐานสากล ศูนย์ที่มีความพร้อมด้านสถานที่สำหรับการประชุมในระดับชาติและนานาชาติ ความสำเร็จของการเรียนแพทย์ต้องเริ่มจากศูนย์ ศูนย์ฝึกทักษะทางการแพทย์ธรรมศาสตร์ TMEd